สวัสดีครับ พบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋วฉากใหม่รวมทั้งรูปแบบรายการใหม่ท้ากับทายครับถ้าน้องๆผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสคว้าชัยในการปกป้องโลกครับวันนี้เราต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนอัธยาสาธิตครับ เกมแรกของเรานะครับต้อนรับน้องเบมและก็น้องแป้งครับ ภารกิจแรกของเรากระโดดเชือกสามัคคีปีที่ห้าเอาใจช่วยเพื่อนๆกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับ
ศึกการกระโดดเชือกสามัคคีปี ห้า ครับกำลังเข้มข้นทีเดียว และในวันนี้มาค้นหาแชมป์ภาคกลางและภาคตะวันออกกันต่อ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับโรงเรียนอนุบาลด่านช้างนำอยู่ที่สถิติ เก้าสิบ คน และวันนี้มาที่จังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะ ได้เวลาพิสูจน์ความสามารถกับการกระโดดเชือกสามัคคีปีที่ห้าแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะข้างหลังเขากำลังทำสมาธิกันอยู่ เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์นักกีฬากันดูเลยนะคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับ
แล้วเออมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเต็มล้านครับ
โอ้ย
พวกเขาเริ่มที่ เจ็ดสิบ คนครับ มาติดครับ ทำไม่สำเร็จ ต้องแก้ตัวใหม่ในครั้งที่สอง จะได้หรือไม่ ได้หรือไม่
Super Challenge ท้ากับทาย ในการกระโดดครั้งแรกเพื่อนๆของเรากระโดดติดในครั้งที่แปดครับและในการกระโดดครั้งที่สองนี้เพื่อนๆของเราจากนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองจะกระโดดได้หรือไม่ครับ เจ็ดสิบคนสิบครั้งได้หรือไม่ได้เบมว่าไงลูก
ได้ค่ะ
แป้งว่าไงคะ
ได้ค่ะ
พวกเรามั่นใจทายว่า
ได้ค่ะ
ไปชมภาพเฉลยครับ
ได้หรือไม่ สำเร็จครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวจากชลบุรีนะครับมาที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาพวกเขารออยู่ในสนามแล้ว
เอซีศิราชา
เริ่มที่เจ็ดสิบแปดคนหรือไม่ สำเร็จครับ มาถึงตอนนี้โรงเรียนอนุบาลด่านช้างก็ยังคงนำอยู่ที่ เก้าสิบ คน ร่วมส่งเสริมพลังสามัคคีของเด็กๆกับสแน็คแจ็ค
ถูกต้องครับได้ขึ้นยานอวกาศเลยสองคนแรกครับไปเลยเก่งมากครับเก่งมาก วันนี้มาดีมากครับสองคนแรกได้ขึ้นอวกาศแล้วครับ ภารกิจที่สองในช่วงซูเปอร์คิดต้อนรับคุณขุนและคุณอ้ำครับ
สวัสดี
ได้เวลาไปท้ายกชั้นครับ
วันนี้ครับเรามาท้ายกห้องน้องๆชั้นป สอง กับภารกิจที่เน้นความแม่นยำ มาเริ่มที่เกมคัดเลือกครับน้องๆจะต้องร่อนจรวดมาลงในพื้นที่ที่กำหนดจากชั้นสอง ถ้าใครทำได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย เหมือนจะง่ายแต่ยากเหลือเกิน และนี่คือโฉมหน้าของผู้ผ่านเข้ารอบมีหกคนด้วยกัน เกมรอบสุดท้ายยากขึ้นครับจะต้องร่อนจรวดให้ลงลานจอดให้ได้ เหมือนจะง่ายแต่ยากจริงๆคนแรกครับปักลงพื้น คนที่สองโอ้โห ไม่ถึงจุดหมาย คนที่สามแม่ลงพื้นอีกแล้ว คนที่สี่ เข้ากองเชียร์ คนที่ห้า โอ้โหไม่ตรง
สุดท้ายโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ
โอกาสสุดท้ายของโรงเรียนสวนลุมพินีครับ ได้หรือไม่ และ
ซูเปอร์คิดท้ากับถ่าย โอกาสสุดท้ายเท่าไหร่เมื่อสักครู่จรวดจะลงจอดได้หรือไม่ครับคุณขุน
ไม่ได้
อ้ำ
ไม่ได้ อาจจะไม่
ปักหัวมาอย่างนี้เลยนะ
เพราะลมมันอาจจะแรงแล้วพอลงมามันก็จะอาจไหลไป
จะตีตกลงไปก็ได้
ฉลับเลยใช่ไหมลักษณะเหมือนได้แต่คิดว่า
ได้ครับ ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็เห็นด้วยไหม เห็นด้วยนะครับไม่ได้จริงหรือไม่ไปชมเฉลยครับ
ลงลานจอดหรือไม่ครับ และ โอ้โหเหมือนจะตรงครับแต่ไม่ตรงน่าเสียดายจริงๆไม่เป็นไรครับรับของรางวัลปลอบใจจากน้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิสไปเลยครับ
ถูกต้องครับ คุณกับอ้ำได้ขึ้นยานอวกาศครับไปเลย อ่าผ่านสี่คนแล้วครับเราก็ยังมีเกมให้ลุ้นต่ออีกสี่เกมส่วนทางบ้านนะครับ เฟซบุ๊กซูเปอร์จิ๋วรอพวกเราอยู่กับกิจกรรมมากมายเก่งมากเก่งมาก ได้เวลาไปพบหัวหน้าแก๊งขี้เกียจแล้วก็ซุปเปอร์เกมอาเซียนครับเกมนี้เราต้อนรับน้องปุ๋ยและน้องปูน
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าแก๊งขี้เกียจรอพวกเราอยู่แล้วเชิญเลยครับ
มาถึงช่วงของซุปเปอร์เกมครับกับหัวหน้าแก๊งขี้เกียจมาถึงเกมแรกเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเป็นเกมของไวตามิลแชมป์เกมนี้สิบประเทศอาเซียนต้องสามัคคีกันครับไปเปิดตลาดที่ทวีปยุโรปโดยการชูดบาสให้ลงลูกเดียวเท่านั้นคนแรกเชิญครับลาว โยนค่ะ โอ้ยห่างไปเยอะโอ้ยเชิญครับฟิลิปปินส์ครับ โยนค่ะ ไม่ลงโอ้ยแต่ตอนนี้เกือบลงไทยแลนด์เชิญ พร้อมแล้วโยนเลย
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่าตัวแทนจากประเทศไทยจะชูดลงไปเพื่อเปิดตลาดการค้าได้หรือไม่ปุ๋ยว่าไงลูก
ไม่ลงค่ะ
ไม่ลงเพราะอะไรครับ
แต่ว่ามันมาสูงแล้วเวลาจะลงมัน
ตกก่อนลูกตกก่อนนะปูน
ไม่ลง
ไม่ลงเหมือนกันนะครับอยากปรึกษากองเชียร์ไหมหรือไม่อยากปรึกษามั่นใจมากพวกเรามั่นใจทายว่า
ไม่ลง
ไม่ลงใช่หรือไม่ใช่ไปชมเฉลยครับ
โยนเลย เมื่อกี้นี้นิดนึงอันนี้ก็อีกนิดนึงอ่าเวียดนามพร้อมแล้วเตรียมตัว โยนครับ ประเทศนี้บรูไนโยนครับ ไปกินข้าวด้วยนะเอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดไหมหมดไหมหมดไหม โอ้โห ลงมาหมดอย่างนี้ถือว่าทำไม่ได้
ถูกต้องจ้า ปูนกับปุ๋ยยานอวกาศครับเชิญเลย เย้ และเกมนี้นะครับขอต้อนรับเอยและพลอยครับ สัปดาห์นี้เราต้องช่วยกันเปิดพรมแดนอาเซียนให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะจ๊ะ
มาถึงด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับด่านนี้ต้องสามัคคีกันทลายกำแพงระหว่างประเทศรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้เรามีสามเป้าสิบคนทำให้โดนทำให้โดนน้ำเต็มหัวแน่นอนคนแรกครับกัมพูชาเล็งเลยเล็งเนี่ยมองหน้าเราทำไมปาเลย เอ้า คนแรกก็ปาโดนซะงั้นน่ะคนที่สองครับเมียนมาครับพร้อมแล้ว ปาค่ะ โอ้ย ใจหายเลยเกือบโดนคนที่สามครับลาวครับลาวปาครับ โอ้ย ต่อไปครับไทยแลนด์ปาเลย เอ่ออันนี้เขาปาไปแล้วสิงคโปร์คุณพร้อมนะครับปาครับ โอ้ ห่างมาเยอะเลยประเทศต่อไปครับเวียดนามครับพร้อมแล้วปาครับ โอ้โหบรูไนมาครับบรูไน warm ก่อน warm เอ่อปาครับบรูไน เกือบโดนหน้าฟิลิปปินส์มาลูก ปาครับ เอาแล้วเหลือสองเป้าสุดท้ายและก็เหลือสองประเทศสุดท้ายถ้าคนใดคนหนึ่งปาไม่โดนถือว่าแพ้เลยนะทุกคนฝากความหวังไว้กับหนูนะคะ พร้อมแล้วปาค่ะ คนสุดท้ายครับถ้าทำได้ชนะเลยทำไม่ได้เปียกทั้งหมด ปาครับ และในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับทำสำเร็จ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราทดสอบความแม่นยำ พลอยหรือเอยคนใดคนหนึ่งนะครับส่งบอลโดนเป้าหมายได้ขึ้นไปยานอวกาศเลยนะครับพร้อมนะ เชิญครับลูกแรกเล็งดีๆลูก โอ้โห โอ้โห ยอดเยี่ยมครับแม่นยำมากครับ เข้ารอบขึ้นยานอวกาศทั้งสองคนเลยเก่งจริงๆโอ้โหจริงครับยังมีเกมให้ลุ้นต่อนะครับอีกสองเกมครับทางบ้านครับแป้งบนซูจิ๋วรอพวกเราอยู่กับกิจกรรมร่วมสนุกมากมายไปลุ้นกันได้นะครับเอาปรบมือหน่อยเก่งจริงๆวันนี้เก่งมากๆเก่งมากๆ ลุ้นกันต่อกับซุปเปอร์เกมครับช่วงนี้ต้อนรับนายและเบสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ด่านนี้นะครับเราต้องเดินทางไปเรียนรู้วัฒนธรรมเริ่มจากการทักทายง่ายๆครับเชิญครับ
มาถึงด่านของสาหร่ายอยู่นี้ห้าห้าห้าครับด่านนี้ต้องรู้จักคำทักทายกันก่อนสวัสดีครับเมงกะลาบาต้องจำให้ได้ <laughs> แต่อย่าคุยนานเพราะว่าเราไล่หลังมาแล้วลูกโป่งแตกรับรอง <laughs> แพ้ทุกคนเตรียมตัว แล้วก็ไปได้ครับ ตอนนี้เข้าลาวแล้วครับเขาทักทายกันว่าสบายดีแต่จะไม่สบายครับว่ามีพายุที่ที่ฟิลิปปินส์โอ้โห พายุอย่างกับปิ้งไก่ขาวอก ตอนนี้เข้ากัมพูชาครับชวนสดายครับ ผ่านกัมพูชาเข้าไทยแล้ว ผ่านไปแล้วห้าประเทศครับ หัวหน้าแก๊งกระทันแล้วครับ ผ่านไปแล้ว ที่เวียดนาม โอ้ อายุน้อย แต่หัวหน้าแก๊งไม่กลัวพายุ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ทั้งสิบประเทศในอาเซียนจะทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่ครับจะโดนหัวหน้าแก๊งจิ้มลูกโป่งแตกก่อนหรือเปล่านายว่าไงครับ
ได้
ทำได้ใช่ไหมครับเบส
ทำได้ครับ ลูกบอลมันไกลกว่าหัวหน้าอยู่นิดนึงครับ
อ่า ได้จริงหรือไม่ไปดูภาพเฉลยครับ
ไม่กลัวพายุ ตามมาแล้วจะถึงสิงคโปร์แล้วหนีห่าวสิงคโปร์ ทันไหมหัวหน้าเร็วๆหัวหน้าอ๋อโถเอาอีกแล้วว่ะ อะไรทำอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันดีใจมันกินหนังจีนมาไงน่ะสุดยอดในด่านของสาหร่ายยูนี่ห้าห้าห้าครับชนะตีลังกาไปห้าตลบเย้
ถูกต้องครับ เก่งมากครับทั้งสองคนได้ขึ้นยานอวกาศครับไปเลยถ้าวันนี้ผ่านด่านทุกคนเลยครับ ซุปเปอร์เกมเกมสุดท้ายต้อนรับกัปตันและน้ำพุครับ
สวัสดีครับ
ด่านนี้ครับเราต้องรวมพลังใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
กับเกมสุดท้ายของเราเกมของชิลลี่ทวินครับเกมนี้สิบประเทศอาเซียนต้องเอาสัญลักษณ์ไปวางไว้ให้ได้ถ้าทำไม่ได้ <laughs> ลูกโป่งแตกลื่นตกน้ำถ้าพร้อมแล้วจับเชือก ไปได้ครับ ไปเลยครับ ลื่นนะ ลื่นนะตัวเธอ เอาลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ครึ่งหนึ่งไปได้ครับอีกครึ่งหนึ่งอยากนอน ข้ามอุปสรรคมาได้แต่ก็ไม่ใช่ง่ายครับเพราะว่าตอนนี้ลูกบอลลูกบอล แตกปัง โอ้โห และในด่านของทิวลี่ทวินครับทำไม่สำเร็จครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราพุ่งโมงโป่งครับ คนแรกคือกัปตันนะครับกัปตันพร้อม ไปครับ อุ้ยมา โอ้ยเสียจังหวะได้ลูกเดียวครับน้ำพุครับสามใบนะครับหน้าที่ของเรานะครับ ไปครับน้ำพุสามใบลูก หนึ่ง แม่เบาเกินไปครับโอ้โห โอ้โหจังหวะมงไม่ได้ครับปรบมือหน่อยครับและตอนนี้นะครับพวกเราผ่านเข้าสู่ด่านสุดท้าย ปกป้องโลกสิบคนครับ ปกป้องโลกจากอุกกาบาตครับถ้าหากว่าทำได้สำเร็จพี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า สามหมื่น บาทพวกเราพร้อมไหม ระวัง ได้เวลาปกป้องโลกครับเชิญเลยอุกกาบาตมาแล้วสูงหน่อยครับสูงหน่อยสูงหน่อยลูกลูกแรกมาแล้วครับลูกแรกมาแล้วครับสูงหน่อยครับสูงหน่อยลูกนี้ครับ ไอ้เห็นไอ้เห็นอันนี้พี่ซุป อันนี้พี่ซุปพี่ซุปอันนี้พี่ซุปนี่อุกกาบาตแยกกันแยกกันยิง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 น้ำดียิงเร็ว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  ตรงนี้ใกล้โอ้ยโอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวลูกนี้ลองลูก ไม่ทันครับโอ้โห อุกกาบาตไม่โดนจะโดนหัวไปซุปไปทีหนึ่งครับไม่ได้จ้า
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย
มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่าครับ ค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจนะครับ เท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรับของที่ระลึกจาก Faber-Castell เลโก้แล้วก็เสื้อยืดจากซูเปอร์จิ๋วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เรามีกิจกรรมต้อนรับวันแม่ด้วยนะครับ ไปร่วมสนุกได้ที่ Facebook ของซูเปอร์จิ๋วแล้วก็น้องๆอย่าลืมแวะเวียนไปทักทายที่แฟนเพจของพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้วันแม่แห่งชาติน้องๆเตรียมของขวัญให้คุณแม่หรือยังครับ ของขวัญที่หาง่ายๆ แล้วแม่อยากได้ที่สุดก็คือการที่ลูกไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังพ่อแม่เป็นเด็กดีเพื่อคุณแม่ของเรานะครับพบกับซุปจิ๋วได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ลาไปก่อน